สวัสดีครับผมนนธวัช เตชะธรรมเสนครับจากบริษัท Combination Group นะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองครับวันนี้เราจะมาทำการฉีดโฟมนะครับทุ่นสูบน้ำของการประปาส่วนภูมิภาคนะครับเป็นทุ่นสูบน้ำขนาดใหญ่นะครับที่เป็นมี diameter นะครับสูง1.50 เมตรกว้าง3.50 เมตรแล้วก็ยาว5.60 เมตรนั่นเองครับทั้งหมด4ทุ่นนะครับก็วันนี้จะฉีดทั้งหมด4ทุ่นจนเต็มนะครับอุปสรรคของวันนี้ก็คืออย่างที่เห็นครับเนี่ยครับ ทางไกลมากครับแล้วทุ่นอยู่ห่างจากฝั่งมากเราต้องขนเคลื่อนย้ายน้ำยาจากข้างบนนี้นะครับบนฝั่งนี้ลงไปตามสะพานนี้เลยครับแล้วอุปสรรคอย่างคือสะพานนะครับเกิดการพังแล้วก็เอียงเราก็ต้องทำการ เสริมทุ่นแล้วก็เสริมสะพานเพื่อให้กลับมาสภาพตรงแล้วก็น้ำยาเราจะเข้าไปได้ไม่ถึงสุดนะครับจะอยู่แค่ตรงนี้เพื่อให้ได้ balance แล้วเราก็เอาน้ำยาลงไปได้ไม่มากด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราลงไปเยอะจะทำให้สะพานเกิดการทรุดและเสียหายนั่นเองครับแล้วก็พังหรือว่าจมไปได้ก็เกิดความเสี่ยงอันตรายต่อ เครื่องมือเราและอุปกรณ์แล้วก็น้ำยาเคมีแล้วคนของเรานั่นเองครับเราต้อง save ความปลอดภัยไว้ส่วนหนึ่งด้วยครับการใช้น้ำยาตอนนี้เราก็ต้องทำการเทนะครับทีละถังนะครับแล้วก็ไปใส่ในตัวเครื่องแล้วก็ฉีดโฟมไปเรื่อยๆแล้วก็เทไปใส่เรื่อยๆเพราะฉะนั้น ต้องใช้คนเยอะมากในการทำงานนี้ให้เสร็จลุล่วงส่วนที่ยากอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าทุ่นเกิดการรั่วขนาดใหญ่นั่นเองครับรูขนาดใหญ่มากแล้วอยู่ใต้น้ำด้วยครับจะต้องมีการดำน้ำไปอุดแล้วก็ต้องทำการซ่อมแซมรูรั่วให้ได้นะครับถึงจะทำการฉีดได้เพราะว่าถ้าเราเอารูรั่วตรงนี้ไม่อยู่นะครับก็ ทำไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำมันจะทะลักออกมาเยอะน้ำตัวนี้ไหลแรงมากทะลักแรงมากเดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนการอุดรอยรั่วและขั้นตอนการทำกันดีกว่าครับ ทุ่นสูบน้ำนี้สำคัญยังไงก็คือว่าทุ่นสูบน้ำเนี่ยจะใช้สูบน้ำที่บึงแห่งนี้หรือว่า บ่อนี้นะครับเข้าหมู่บ้านหรือว่าเข้าตามชนบทหรือว่าอำเภอเมืองต่างเพื่อไปเป็นน้ำประปาให้กับกระจายตามหมู่บ้านต่างๆเอาไปใช้งานนั่นเองนะครับเป็นทุ่นสูบน้ำขนาดใหญ่แล้วสูบน้ำได้มากที่สุดหรือว่าเยอะที่สุดการผลิตต่อวันนี้ก็คือว่าใช้ได้ทั้งหมู่บ้านเลยนั่นเองนะครับให้ไปกักเก็บแล้วใช้งานในตามหมู่บ้านต่างๆสำคัญตรงนี้ก็คือว่าตอนนี้ทุ่นตรงนี้เกิดการรั่วซึมแล้วเกิดการเอียงขึ้นมาการรั่วของตัวนี้ทำให้การสูบน้ำต้องติดขัดหรือว่าหยุดไปชั่วคราวนั่นเองเพราะว่าสูบไม่ได้พอสูบแล้วทุ่นมันจะเอียงแล้วทำให้แพมันสะบัด ด้านข้างท้ายสุดเนี่ยครับจะเป็นทุ่นที่รั่วทำให้สูบน้ำไม่ได้เขาเลยต้องหยุดการผลิตจึงทำการเรียกทีมงานของเราหรือบริษัทเรานั่นเองนะครับเข้ามาทำการแก้ไขหรือว่าฉีดโฟมนั่นเองเพื่อไม่ให้เกิดการรั่วซึมและใช้งานได้ปกติต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำและฉีดกันเลยดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการฉีดโฟมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราฉีดจนเต็มพื้นที่เลยครับข้างหน้าอาจจะตะปุ่มตะป่ำนิดหน่อยแต่ก็ไม่มีผลเสียกับทุ่นหรือว่าการทำงานของเครื่องสูบน้ำแต่อย่างใดนะครับส่วนวันนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อฉีดโฟมทุ่นสูบน้ำหรือว่ามีปัญหาทุ่นรั่วทุ่นจมหรือว่าทุ่นผุพังนะครับก็สามารถติดต่อทีมงานและบริษัทของเราได้นะครับตามช่องทางด้านล่างนี้นะครับทุกช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line แอดแล้วก็ TikTok นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็นค่าดำเนินการหรือว่าประเมินหน้างานนะครับส่วนวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมผลงานของบริษัทเรานะครับ Combination Group แล้วผมนนธวัช เตชะธรรมเศรษฐ์นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ